รมสรรพากรเปิดรับสมัครสอบบรรจุบุคคลเข้ารับราชการจำนวน เก้าร้อย อัตรา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับในตำแหน่งที่เขาเปิดรับสมัครเนี่ยนะครับ หนึ่งก็คือตำแหน่งนักตรวจสอบภาษีปฏิบัติการรับ สามร้อย อัตรานะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเนี่ยวุฒิปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาบัญชีบริหารธุรกิจทางบัญชี สอง ตำแหน่งนักวิชาการสรรพากรปฏิบัติการจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งวุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชานิติศาสตร์นะครับ สาม ตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการ เดี๋ยวขออภัยนะครับ ในส่วนของย้อนไปนิดนึงนะครับ ตำแหน่งนักวิชาการสรรพากรปฏิบัติการเนี่ย วุฒิการศึกษานิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ก็ได้นะครับ บริหารรัฐกิจ เศรษฐศาสตร์ บัญชี หรือสาขาบริหารธุรกิจนะครับ ตำแหน่งที่สามเป็นตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการ เจ็ดสิบ อัตรา ตรงนี้รับผู้ที่จบวุฒิการศึกษาทางด้านนิติศาสตร์นะครับ รับ เจ็ดสิบ อัตราตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งเจ้าพนักงานสรรพากรปฏิบัติงาน สามร้อยห้าสิบ อัตรา วุฒิปวส วุฒิปวส ทางด้านบัญชี การเงิน การธนาคาร การตลาด คอมพิวเตอร์ธุรกิจ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ภาษาต่างประเทศธุรกิจ การจัดการโลจิสติกส์ การจัดการธุรกิจค้าปลีกการจัดการธุรกิจท่องเที่ยว การจัดการทั่วไป การโฆษณาประชาสัมพันธ์ การเลขานุการ การโรงแรมและบริการ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ บริหารธุรกิจ การจัดการสำนักงาน หรือเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือจบทางด้านอนุปริญญาหลักสูตร สาม ปีก็ได้นะครับ ในสาขาบัญชี บริหารธุรกิจ การจัดการคอมพิวเตอร์สาขาวิชาอุตสาหกรรมบริการ หรือสาขาวิชาทางการโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือสาขาวิชาภาษาวรรณคดีก็ได้นะครับ ต่อมาตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน สามสิบ อัตรา คุณวุฒิเนี่ยก็เหมือนกับในส่วนของตำแหน่งเจ้าพนักงานสรรพากรเลยนะครับ คือทางด้านบัญชีการเงินการธนาคารการตลาดคอมพิวเตอร์ธุรกิจเป็นต้นนะครับแล้วก็อาจจะเป็นผู้ที่จบอนุปริญญาก็ได้นะครับ ในสาขาทางด้านบัญชีบริหารธุรกิจ การจัดการคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ อัตราเงินเดือนที่จะได้รับเนี่ย อัตราเงินเดือนตำแหน่งประเภทวิชาการในระดับปฏิบัติการ ในสามตำแหน่งนะครับก็คือนักตรวจสอบภาษีปฏิบัติการนักวิชาการสรรพากรและนิติกรเนี่ยอัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท สองตำแหน่งประเภททั่วไประดับปฏิบัติงานในสองตำแหน่งก็คือเจ้าพนักงานสรรพากรปฏิบัติงานเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงานเนี่ยอัตราเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับนะครับผู้สมัครสอบเนี่ยจะต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ของสำนักงานกพหรือภาคกหรือไม่เขากำหนดเอาไว้นะครับว่าผู้สมัครสอบต้องเป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพในระดับที่สมัครสอบหรือสูงกว่าภายในวันที่สอบแข่งขันเพื่อวัดความเหมาะสมกับตำแหน่งตามคุณวุฒิของแต่ละตำแหน่งที่ระบุเอาไว้นะครับ และ กรณีที่ผู้สมัครสอบเนี่ยไม่มีหนังสือรับรองผล ในการสอบ ผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพในระดับที่สมัครสอบหรือสูงกว่า เมื่อสอบผ่าน เมื่อผ่านการสอบแข่งขันเพื่อวัดความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งไปแล้วนะครับกรณีไม่มีหนังสือรับรองเนี่ยแต่ได้สอบวัดความรู้ความสามารถทั่วไปเฉพาะตำแหน่งไปแล้วจะต้องสมัครสอบเพื่อวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพ ซึ่งสำนักงานกพดำเนินการสมัครสอบเพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการภาคกพิเศษ โดยเขาจะเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ การรับสมัครเนี่ยนะครับ กรมสรรพากรจะรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต นะครับที่เว็บไซต์ แท็ก ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม ตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ คุณผู้ชมอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ประกาศกรมสรรพากรเรื่องรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการในตำแหน่งประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการและตำแหน่งประเภททั่วทั่วไประดับปฏิบัติงานได้นะครับ